Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man.
โอเคนะครับกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับช่อง IPhuzing นะผมวันนี้ก็กลับมาพบกับการรีวิวรถของช่องของผมเหมือนเดิมนะครับ ก็แซงในบอล่ะแซงในบอแซงได้อยู่เนาะวันนี้นะผมก็มารีวิวเวฟ 110i นะครับเป็นเวฟ 110i ทรงเชงนะครับทรงเชงก็ผมก็ไม่กล้ายังเขินกล้องนะเพราะว่าไม่ได้อัดคลิปนานนะครับ โอเคก็ วันนี้ผมมาอัดคลิปนี่แหละครับ กล้องเอียงไหมตากล้องกล้องเอียงไหมกล้องเอียงไหมไม่เอียงอ่ะเออถือไว้ตรงๆเลยโอเคครับเดี๋ยวผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามผมด้วยนะครับ
ไม่ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะให้ดูทรงรถก่อนนะเดี๋ยวก็เดี๋ยว insert ก่อน insert เลยนะครับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man.
โอเคนะครับ ก็หลังจากที่ดู insert ไปเมื่อกี้ก็ประมาณนี้นะครับ อันคันนี้เป็นเวฟ110นะครับ2,000เท่าไหร่2014หรือเปล่าเนาะเป็นสตาร์ทมือนะครับ คือผมก็จะพูดเยอะกว่าเจ้าของรถหน่อยนะครับ เพราะว่าเจ้าของรถไม่ค่อยรู้ครับ อันนี้เป็นน้องครับ เป็นน้องของเจ้าของรถ โอเคก็มาเริ่มจากชุดหน้าเลยครับ ชุดดำหน้านะมาโอเคนะมาเริ่มจากดำหน้าเลยนะครับ ก็ <coughs> อันดับแรกนะครับชุดล้อเป็นชุดล้ออะไรครับเลื่อนมาดูกันเลยเลื่อนมาดูโลโก้ให้ชัดเลื่อนล้อพอนี่นะครับ
ตอง
ก็นี่คือเป็นชุดล้อ S ตองรู้ราคาไหม
1,400ครับ
1,400นะครับหน้าหลังนะครับโอเคก็ประมาณนี้ยางเป็นยางเท่าไหร่ครับ ยางไหนวะ <laughs> เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับแล้วลายยกดิคนนึง
ครับ
พอปะเป็นยาง 45/90 นะครับ10ขอบ17นะครับ ก็ทรงก็ประมาณนี้นะครับ นี่รถหน้านะครับรถหน้าครับเจ้าของรถรถหน้าเท่าไหร่ครับ
3 นิ้วครับหรือหน้า
ครับ3 นิ้วนะครับ ก็มาแจกทรงนะครับรีวิวพร้อมแจกทรงนะครับ ชุดข้างบนก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ก็ประมาณนี้มันเปิดได้ไหมตรงนี้
ไม่ค่อยติดครับ
<laughs> โอเคแล้วมันไม่ค่อยติดแล้วเพราะมันนานแล้ว ก็ชุดหัวชุดบนก็เดิมๆนะครับ เพราะว่าก็ประมาณนี้นะครับ ชุดสีเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินแก้ว โอเคก็ น่าจะประมาณนี้นะครับข้างหน้า เดี๋ยวเครื่องอะไรเราเอาไว้ที่หลังดีกว่าเนาะ มา เรามาเริ่มที่ ฝั่งท่อดีกว่า มา โอเคนะครับ ต่อไปเป็นท่อนะครับ คือท่อเป็นของอะไรครับ เจ้าของรถครับ
ของออฟลูกช่างแมปครับ
ใช่ ใช่ออฟรูปช่างแมปคือเป็นของเทอร์โบใช่ไหมครับ
เทอร์โบครับ ใช่ครับ
ท่อสูตรเทอร์โบนะครับของออฟรูปช่างแมปนะครับ ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวท้ายคลิปมีฟังเสียงด้วยนะครับทุกคนก็ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับก็เป็น โช้คนะครับโช้คอะไรครับ
ชุบพอดครับ
โช้คพอดนะครับ จะเป็นโช้คพอดเทียมนะครับ สูงเท่าไหร่วะ
อันนี้ก็ลืมเหมือนกันครับ
ทรงนี้ก็ประมาณ295นะครับ เพราะว่า280รถผมมันเตี้ยกว่านี้ ประมาณ295นะครับโช้คพอด แล้วก็นี่นะครับ ไล่น็อตพอด อันนี้แกนที่อะไร แกน arm พอดหรือเปล่าเนาะน่าจะใช่
ใช่ครับ
แกน arm พอดนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ทรงก็ มันไม่ใช่ทรงดิ <laughs> มันเป็นน็อต ต่อไปก็เป็น arm นะ arm อันนี้เขาเรียกว่าชื่อ arm อะไรวะ arm อะไร arm ย่นสุดตารางหรือเปล่าใช่ไหม
อามยุ่นคานกลุ่มครับ
ใช่ครับอันย่นคานกลมเล็กนะครับ เจาะคาน ก็ประมาณนี้ เจ้าของรถก็ต้องพูดดังๆหน่อยนะครับ
ครับครับ
<laughs> ก็เหมือนเดิมนะผมข้างหลังก็เป็นชุดล้อ S Strong สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ ยางหลังถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะเท่ากันใช่ไหม นี่นะครับ 45/90 นี่ครับโอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูฟังดีกว่าจะได้ชัดๆ ต่อไปนะครับเป็นดุมย่อนะครับผมเป็นดุมของ อะไรครับ <laughs> เจ้าของรถไม่รู้นะครับเจ้าของรถไม่รู้โอเค ดุมย่อก็น่าจะเป็นของร้านอะไรทั่วไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ประมาณราคาก็ประมาณถ้าผมตีไปน่าจะเหมือนของผมนะ ประมาณ900หรือเปล่า900 บาทนะครับ โช้คพอเนี่ยอาร์มย่นถอยหูก็ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ คือหูมันก็จะเยื้องมาทรงก็นี่ครับ คลิปนี้น่าจะพูดคำว่าทรงบ่อยที่สุดเลยนะครับ <laughs> ต่อไปนะผมก็เป็นชุดโซ่นะครับ โซ่สเตอร์ก็ โซ่สเตอร์415นะครับ นี่ครับผมใช่ไหม
ใช่ครับ
415นะครับ ก็สเตอร์หน้าประมาณเท่าไหร่วะ14หรือเปล่าใช่ไหม
14ครับ
14ข้างหลังเดี๋ยวดู ข้างหลัง24นะครับ ดูเดี๋ยวมีรถท่อดังด้วย เดี๋ยวต้องเจอคันนี้เบิ้ลใส่แล้ว <laughs> นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ ย่นก็ประมาณนี้นะครับ รถตัดโค้งนะครับ ตัดโค้ง โอเค ต่อไปนะเป็นขาตั้งครับผมรูปตรีนนะครับ
รูปเท้าครับรูปเท้าครับ
<laughs> ขาตั้ง ใช่ครับขาตั้งรูปเท้า เป็นขาตั้งของโหลดนะประมาณ5 นิ้วหรือเปล่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ กล้องไม่โฟกัส ก็เหลืออะไรอีกไหมวะ นี่นะครับข้างหน้าก็เป็นฝาดำเจาะนะข้างหน้า เดิมๆครับคันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ เราแต่งแต่เราต้องปลอดภัยด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับเราต้องปลอดภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวอะไรอีกวะเจ้าของรถเหลืออะไรอีกวะ <laughs> เบาะครับเบาะเป็นของ
คือ อีกครับบอกอีกครับ
เบาะเอครับเบาะเอครับเพราะว่ามันเปลี่ยนมันไปปาดมาครับก็ นี่ครับก็ประมาณนี้ถ้าเบาะบางนี่คือมาครบเซตนะครับทรงคิง เหลืออะไรก็น่าจะไม่เหลืออะไรนะครับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมาก ก็มาฝั่งนี้ดีกว่านี่เป็นฝั่งนี้เลย ต่อไปนะเป็นเครื่องนะครับเป็นเครื่องสเต็ปอะไรครับสเต็ปอะไรครับช่าง
ไม่ต้องถามครับ53ชักเดิมครับ
ใช่ไม่ต้องถามมาสามชักเดิมนะครับผมก็ เป็นเสื้อวีนะครับของเนี่ยตั้มบางพี sks นะครับเนี่ยมีสติกเกอร์อยู่ไหมวะ นี่ครับ เสื้อวีน่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสื้อวีน่าจะมีเจ้าเดียวนะครับเป็นของตั้ม sks นะครับ
ลำบากทีครับ
อันนี้ก็ เป็นคอยไฟซิ่งใช่ไหม
ใช่ครับไฟซิ่ง
ใช่ครับผมก็จะพูดเยอะนะครับเดี๋ยวก็คอมเมนต์ด่าอีก เจ้าของรถไม่ค่อยรู้ครับ
ต้องดราม่าครับ
อันนี้ครอบเพื่ออะไรครับ
อันนี้กันฝุ่นครับ
กันฝุ่นใช่ไหมนี่เดี๋ยวเปิดดูนี่นะครับผม กองหลีดไททีครับผมไททีแท้ไหม
แท้ครับ
แท้ เป็นไง กองหลีดแท้นะครับ ไม่โฟกัสอีกแล้ว มาฝั่งนี้มา นี่นะครับ ในเครื่องก็สะอาดประมาณนี้นะผมก็เก็บ เจ้าของรถเขาเป็นคนสะอาดนะครับ ก็ทรงก็ประมาณนี้ก็คือมันสวยอยู่นะ เพราะว่าเน้นเก็บรายละเอียดทุกจุดให้มันใหม่ๆก็พอ
ใช่ครับ
ใช่ครับรถไม่ค่อยได้ขับนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไป ไปดูเอา stand ลงไหม stand
เอาลงก็ได้ครับ
เอาลงแล้วก็ฟังเสียงนะครับมา
ใช่ครับ
เดี๋ยวตัดไปตอนที่เอา stand ลงนะครับเพราะว่าไม่มีคนถือ โอเคนะครับก็กลับมาตอนที่เอา stand ลงเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูความเตี้ยของข้างหน้าดูแล้วล่ะจับรถขึ้นมาตรงๆมัน
ครับครับ นี่ครับ
นี่นะครับรถคันนี้คือไม่ค่อยเตี้ยเท่าไหร่นะครับเนี่ยความเตี้ยก็ถือว่าสูงอยู่นะ5 นิ้วกว่าเลย เนี่ยประมาณ5 นิ้วนะครับ4 นิ้วดิ ข้างหลังเป็นโช้ค295นะข้างหน้า3 นิ้ว หน้ามันก็จะจืดๆหน่อยนะครับเพราะว่า เรียกว่าโหลดไม่เยอะใช่ไหม
ใช่ครับเหลือไม่เยอะครับ
เพราะว่าถ้าโหลดเยอะมันก็จะเบรกเวลาโช้คหยุบหรือเปล่า
ชกมันยุบมันก็จะดังเติร์กเติร์กครับ
ใช่ครับมันก็จะดังเติร์กเติร์กครับ ก็โอเคไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อนะครับของเทอร์โบออฟลูกช่างแมปเลยนะครับอ่ะมาครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทฟังเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมถือเอง ครับ โอเคนะครับทุกคนก็นี่ครับเสียงท่อ เป็นท่อของเทอร์โบนะครับออฟลูเชอร์แมปนะครับ53หน้าเดิมเสียงก็ประมาณนี้เสียงเงียบ ขึ้นหัวเงียบๆนะครับ ไปเบิ้ลจัดเป็นซิงเกิล
ครับ
เบิ้ลเลย
ตัดไหมครับตัดไหมครับ
แล้วแต่ครับเอาเลยครับ
ไม่ต้องตัดหรอกมั้งครับกลัวพ่อมาครับ
ครับเอา โอเคครับก็ประมาณนี้ครับดับเลยครับดับเลยครับดับเลยครับ โอเคนะเมื่อกี้ <laughs> เขาบอกว่าอะไรครับเมื่อกี้บอกว่าไม่ตัดนะครับ ก็เทอร์โบก็คือมันดังนุ่มดีนะครับเนี่ยเห็นจะให้ดูขอโทษครับ น่าจะเดินมา28แล้วก็น่าจะ30 32หรือเปล่าประมาณนั้นนะ
ใช่ครับ32ครับ
ครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากติดตามคันนี้ด้วยครับ พิกัด GPS ก็อยู่ประมาณ100 150บวกนะ
ใช่ครับ150บวกครับยืนพื้นครับ
150G บวกนะครับยืนพื้นยืนพื้น รถหนักนะไม่ใช่รถเบา ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับโอเคเดี๋ยวก็ ปิดกล้องเร็วปิดกล้องแบบไม่ใช่ปิดกล้องเร็ว
เราก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ
โอเคครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกการรับชม